สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ มาดูเนื้อคู่พรหมลิขิตของเพื่อนๆชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรค่ะ มีความรักอิสระนะคะ ไม่ชอบผูกมัดนะคะ เป็นผู้มีเสน่ห์นะคะ เก่งพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะเป็นผู้เฉลียวฉลาด แข็งแรงสุขภาพดีทั้งชายและหญิงค่ะ ชอบศึกษาใฝ่รู้เรียนรู้ค่ะไม่สิ้นสุด มีความร่าเริงสดใสนะคะ มีความรู้ติดตัว เป็นที่ชื่นชอบ ของเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม อุปสรรคปัญหาถ้าจะมีนี่ก็มุ่งมั่นไปที่การเรียนการศึกษานะคะ เดินทางไปหลายถิ่นที่เลยนะคะ มีประสบการณ์ มีความมั่นคง สร้างธุรกิจของตนเอง ธุรกิจเล็กๆนี้เป็นคนที่รักในการงานอาชีพค่ะ เป็นผู้มีประสบการณ์ มีบทเรียนในอดีต เป็นผู้มีประสบการณ์เยอะเลยนะคะ ความแน่นอนนั้นที่ว่าแน่นอนนั้นไม่มีอะไรที่แน่นอนค่ะ ชีวิตก็ปรับเปลี่ยนได้ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ศึกษาเรียนรู้ค่ะ ชีพจรลงเท้าไปหลายพื้นที่นะคะ เป็นนักเดินทางค่ะ เพื่อการค้าหาลาภผล เป็นผู้มีความมุ่งมั่น หัวคิดดีค่ะ แคล่วคล่องตัว ปรับตัวเข้าหา ปรับตัวเข้ากับสถานที่แวดล้อมทั้งผู้คน แม้จะแตกต่างกันทางเชื้อชาติ ศาสนาการเลี้ยงดู ปรับตัวได้ ปัจจุบันนี้ก็ โยกย้ายเดินทางค่ะ เปลี่ยนแปลงชีวิต ตามฤดูกาลผ่านพ้นไปมี อนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลนี่มีโอกาสบริหารการงานมั่นคง เป็นหัวหน้า มีญาณสัมผัสมีรางสังหรณ์ดีค่ะ ติดต่อกับผู้คน ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นมากมายค่ะ ความรุ่งเรืองก้าวหน้าจากการค้ากำลังจะเข้ามาเยือนนะคะ ตัวเองค่ะ เป็นขารุกลุยไปข้างหน้านะในวัยหนุ่มสาว มีเรี่ยวแรงขยันค่ะ ติดต่อกับคนต่างถิ่นนี่ก็จากที่หนึ่งไปได้ดีอีกถิ่นที่ค่ะ ได้ทำค้ากับคนต่างถิ่นแดนไกลค่ะ ตัวเองมีความมุ่งมั่นกับการค้าค่ะ สิ่งแวดล้อม ที่แวดล้อมของชาวมังกรนะคะ วิริยะอุตสาหะความขยันหมั่นเพียรทำให้ มีผลการเงินงอกเงยค่ะ คนขยันค่ะ โชคดีจากความขยันแวดล้อมด้วยความมุ่งมั่น การเดินทางเปลี่ยนแปลงไป จะมีโอกาสได้ร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีเลยค่ะไม่มีอะไรที่น่ากลัว ความหวังกำลังใจค่ะรวยค่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะจนนะคะตัวเองค่ะมุ่งมั่นไปที่การเงินการค้าการสังคมเกิดความ มั่นคงนะคะ กับการที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงสะพัดดีค่ะการเงิน มีความหวังที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีฐานะการเงินดี นะก็เริ่มมาจากความมุ่งมั่นขยันก็ผลตอบแทนก็คือรายได้เป็นก่อเป็นกำเลยนะคะผลลัพธ์ค่ะ ผลลัพธ์ของชาวมังกรนะคะ ชีวิตเปลี่ยนแล้วค่ะ ชีวิตไม่เหมือนเดิมนะมีองค์กร บ้านรถหลักทรัพย์อสังหาของตนเองดาวเสาร์นะคะตนเองมังกรไปอยู่ในเรือนเสาร์ไปอยู่ในเรือนการเงินการเงินมั่นคงเข้มแข็ง ไปเกี่ยวข้องกับการค้าการงานการสังคมเกิดความมั่นคงของ หลักทรัพย์ที่ดินนะคะมีเกณฑ์ได้ พบกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปเพื่อการงานอาชีพค่ะสุขทุกข์รวยจนนะจากที่ไม่เคยมีก็มีร่ำรวยมากขึ้น มากมายเลยค่ะวงล้อหมุนเวียนไปเปลี่ยนไปก็พรหมลิขิตอยู่ในกำมือของชาวมังกรที่จะหมุนไปด้วยมือชาวมังกรค่ะ นะเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนการงานเปลี่ยนหลักแหล่งที่อยู่อาศัยเพื่อการเงิน ผลลัพธ์ ของ คู่พรหมลิขิต ของชาว มังกร ก็ เป็นคู่ที่กำหนดมา คนแดนไกลนะคะ พบกับการติดต่อค้าขาย ถ้าจะห่างกันไปนี้ก็เป็นเรื่องราวของการแยกย้ายไปเพื่อสร้างฐานะ ความมั่นคงนะคะแม้จะแตกต่างกันการเลี้ยงดู นะก็ การมาพบเจอกันก็เป็นเรื่องของวัฏจักรหมุนเวียนไปตามกาลเวลาค่ะ ได้พบกับคู่พรหมลิขิต เป็นมหาเศรษฐี ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ แต่ถ้าเลือกได้ก็สร้างฐานะความมั่นคง ธุรกิจอสังหาได้เงินก้อนโตค่ะชาวมังกร มีโอกาสชีวิตเปลี่ยนและโชคดี ดีขึ้นเลยค่ะมี ความเป็นอยู่ที่มั่นคง ด้วยความเข้มแข็ง ของชาวมังกรเอง โชคดีนะคะกับ คู่พรหมลิขิตนะเลือกได้ในปัจจุบันชาตินี้แหละค่ะ